สวัสดีค่ะ สุดทัชใจห่างกันคนละทวีปแต่พี่สาวเซเลน่าก็อ่อนโยนต่อน้อง LISA เสมอ จากการเปิดเผยข้อมูลจากแฟนคลับของเซเลน่า โกเมซ นักร้องระดับโลกและนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง ที่เขาได้ไปรอเจอเซเลน่าที่ปารีส แฟนคลับท่านนี้ทวิตข้อความผ่านแอคเคาท์ทวิตเตอร์ ฟลาย-เอส-ดริบ ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีห้าห้าสิบหกนาทีทวิตข้อความว่า ขณะที่เซเลน่ากำลังถ่ายเซลฟี่กับแฟนคลับเธอ แล้วได้สังเกตเห็นแฟนคลับคนหนึ่งใส่เสื้อของสมาชิกคนหนึ่งในวง Blackpink ซึ่งเสื้อตัวนั้นมีรูปลิซ่าสกรีนหน้าเสื้ออยู่ แล้วเซเลน่าก็ชี้ไปที่เสื้อแล้วพูดกับแฟนคลับคนนั้นว่า เฮ้ย นั่นมันผู้หญิงของฉันนะ ว้าว เซเลน่าน่ารักมากค่ะ เห็นรูปลิซ่าปั๊บรีบบอกเลยนะคะ ส่วนแฟนคลับของเซเลน่าก็น่ารักมากที่เอามาแชร์ และยังไม่พอเขาก็ยังบอกอีกว่า พรุ่งนี้เขาจะไปเจอเซเลน่าอีกครั้ง และจะถามเกี่ยวกับลิซ่ามาให้นะคะ ต่อมาแฟนคลับท่านนี้ค่ะ ก็มาทำตามสัญญาในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เธอทวิตบอกว่า ฉันเจอเซเลน่าอีกครั้งก่อนที่เธอจะเดินทางไป airport เลยพูดกับเธอว่า เซเลน่าแฟนลิซ่าบอกรักคุณค่ะ แล้วเซเลน่าตอบกลับมาว่า อ้าว my heart ตอบประมาณว่ามัน touch ใจมากอะไรประมาณนี้นะคะ และแฟนท่านนี้ยังได้ส่งรูป react ของเซเลน่าเมื่อได้ยินประโยคนี้จากแฟนคลับลิซ่าอีกด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลย เป็นที่ทราบกันดีว่าลิซ่าและเซเลน่าได้ collab ร่วมกันในเพลง Ice Cream ที่ทั้งวง Blackpink ได้มา collab ร่วมกับเซเลน่าเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนตอนนี้เพลงนี้นะคะมียอดวิวกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านครั้งบน YouTube นะคะ และหากใครยังจำได้นะคะ ก่อนหน้านี้ที่มีสัมภาษณ์ผ่าน Disney Radio เกี่ยวกับการทำเพลง Ice Cream ร่วมกันกับระหว่าง Blackpink และ Selena พิธีกรได้ถามเรื่องท็อปปิ้งไอศครีมที่ชอบ LISA ตอบว่าเป็น KitKat พอดีเซเลน่าได้ยินคำตอบของ LISA ก็บอกกลับไปว่ามันน่ารักมาก ก็นะ My Love ทำอะไรพี่เขาก็เอ็นดูน้องน่ารักกับน้องตลอดเลย ทั้ง LISA พูดชื่อ LISA น้องทำอะไรก็ชมตลอด เป็นการให้กำลังใจในแบบฉบับเซเลน่าอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของเซเลน่ากับ LISA เป็นอะไรที่น่ารัก น่ารักตลอดเลยนะคะ แฟนคลับเซเลน่าก็เช่นกันค่ะ ขอบคุณ แอคไฟ เอส ดี มากๆเลยนะคะ ที่เอามาแชร์ให้พวกเราได้ดูกันค่ะ และนี่ค่ะก็คือโมเมนต์ที่น่ารักจากความสัมพันธ์อันดีระหว่างเซเลน่าและลิซ่าที่แอดนำมาให้ชมกันในคลิปนี้ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ